ครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคกนะครับ ทาง YouTube คือเก่า นะครับเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปนะครับ ติดภารกิจและอันพันแนว นะครับ ตามภาษา คนเวียกหลายนะครับ พี่น้องผมก็เลยมาพบพ้อกันมื้อนี้มีโอกาส เว้าจาพาที่กับพี่กับน้องนะครับ ทุกหม่องบ่อนคิดฮอดคิดถึงนะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ ติดตามช่องครูโคกมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ แนะนำการจัดทำ รายการของครูโคกนะครับ สำหรับพ้อกันมื้อนี้เป็น วันหยุดนะครับ พี่น้องผมเป็นวันหยุดก็ได้พักผ่อนได้เต็มที่นะครับ แต่ภารกิจมื้ออื่นก็มีอีกเหมือนเดิมคือเก่านะครับ ช่วงนี้ภาคอีสานนะครับ แห้งแล้งนะครับ ฝนขาดช่วงอากาศร้อนระอุแดดจ้าเหลือเกินแผดเผาลงมา ผู้เดียวนี้ก็ผู้ที่กำลังที่หว่านข้าวนะครับภาคอีสานเดี๋ยวนี้เฮ็ดนาแบบหว่านข้าวเลยครับบ่ได้ดำ นะ กำลังที่ลงมือนะครับหว่านข้าวแล้วก็ใส่รถไถรถปั่นนะครับ ให้ดินร่วนซุย นะครับก็ปลูกข้าว คาดว่านะครับ ประมาณไปปลายเดือนพุ่นละครับ เดือนมิถุนายนพุ่นละนะครับฝนฟ้าจังสิมาว่าซั่นนะครับ ช่วงนี้ก็อดทนทนเอากับความร้อนไปก่อนก็แล้วกันพี่น้องผม พี่น้องมีความสุขทุกหม่องบ่อนนะครับ ผู้ใดเข้ามาติดตามคลิปครูโคกก็ขอให้ผู้นั้นโชคดีนะครับมื้อวันที่ 16 ใกล้เข้ามาแล้ว ก็ขอให้พี่ให้น้องนะครับ มีโชควาสนาทุกคู่คนเด้อนะครับ ผู้ใดมักเสี่ยงก็เสี่ยงลอตเตอรี่รัฐบาล นะครับ งวดนี้บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดนะบ่มีหยังสิฝากเลยพี่น้องเอ้ยว่าครูโคกบ่ค่อยแม่นเรื่องนี้ นะครับ แล้วก็บ่ค่อยเล่นปานใดนะครับ บ่ค่อยเล่นปานใดนี่ส่ำใดว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> บ่ค่อยเล่นปานใดก็ห่างๆนะครับนะ ตาม ที่คิดพ้อนะครับแต่บ่คิดพ้อก็แล้วไปนะครับคิดพ้อก็ ลองเสี่ยงจักใบสองใบไปนี่แหละครับ พี่น้องผมพอได้ลุ้นนำหมู่เพิ่นนะให้พี่น้องโชคดีก็แล้วกันไปก็มาติดตามคลิปครูโคกนะครับ หรือไผมี ตัวดียังได้ก็ส่งข่าวกันแน่นะครับ <laughs> วันที่ 16 มื้ออื่นนี่นะครับ หลายอันพันแนวเด้ นะครับ ทั้ง อิหยังเนี่ยล่ะ เลือกตั้ง สว วันที่ 16 ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ หวยก็ออกนะครับบ่ฮู้ว่าไผสิโชคดีแน่นะครับ พี่น้องผมให้โชคดีทุกผู้คนเด้อ นะพี่น้องผมคิดฮอดพี่น้องบอลนะครับสำหรับเรื่องสาวลาว นะหนุ่ม บ่าวไทยสาวลาวนะครับก็ยังเป็นกระแสอยู่คือเก่า ขอแสดงความดีใจครับผู้ที่สมหวังนั่งนับเงินนับทองนะครับได้ผัวดีนะครับอยู่เมืองไทยสำหรับพี่น้องสปป.ลาวผู้สาวเปิดใจก็ได้ สำหรับผู้ที่มีพฤติกรรมที่หลอกลวงก็ ก็ให้เศร้าหลอกลวงซะนะครับเว้ากันตามความเป็นจริงนะครับมักบ่มักก็ได้นะครับก็หาคู่หาคิมกันได้หลายคนแล้วล่ะครับพี่น้องผม นะครับแต่ว่า ภายภาคหน้าความสมหวังสิมีส่ำใดก็เป็นอีกเรื่องของอนาคตนะคุยกันไปร่วมกันไปก็แล้วกันพี่น้องผมอยู่บ้านนอกคอกนาเสียงไก่ขันเสียงรถไถ บ้านครูโคกอยู่ไกลทงนะครับไกลทงนานะครับมีเสียงรถไถกำลังไถหว่านข้าวมีเสียงไก่ ธรรมชาติดีอยู่ครับหายใจเต็มปอดนะครับพี่น้องผม นะ ก็ สำหรับผู้ที่อยู่ในเมืองนะครับใช้ชีวิตที่อยู่กับความป่าคอนกรีตอยู่ความแออัด ก็อยากทะเยอทะยานออกมาสูดอากาศอันบริสุทธิ์นะครับอยู่กับสภาพแวดล้อมทางทุ่งนา นะครับสำหรับครูโคกเองก็อยู่ทุ่งนารู้สึกว่าสิสำบายอกสำบายใจอยู่ครับนะ มื้อวันหยุดก็ได้หยุดพักผ่อนเต็มที่ นะครับ มื้อเหตุการณ์เหตุงานก็ไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่เต็มที่คือกันนะครับพี่น้องผมบ่แม่นว่าที่สุขสำบายประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ ไปร่วมบุญร่วมศีลกันเด้อครับพี่น้องผมนะครับงานบุญบั้งไฟบ้านหนองเป็ดนะครับวันที่16นี่ หวยออกวันที่17วันจันทร์วันที่18วันอังคารนะครับมี ที่บ้านหนองเป็ดนะครับ เฮ็ดบุญบั้งไฟ แสนบั้งไฟใหญ่ มีบั้งไฟส่งเข้าประกวดเพื่อชิงเงินรางวัลนี่เป็นจำนวนมากครับล้วนแล้วแต่ค่ายดังๆนะครับ ติดตามในช่องเพิ่นที่เกี่ยวกับ ถ่ายทอดเกี่ยวกับบุญบั้งไฟก็แล้วกันนะครับ เซียนพันธุ์ สูงแฟนพันธุ์ต่ำก็ไปเบิ่งกันนะครับอยู่ที่สนามบ้านหนองเป็ดนะครับ นะ แจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับรู้นะครับเป็นคลิปที่2ละว่าเรื่องบุญบั้งไฟบ้านหนองเป็ดนะครับพี่น้องผมวัฒนธรรมประเพณีความ เลื่อมใสศรัทธานะครับการจัด งานบั้งไฟมันเป็นจังไดเดี๋ยวครูโคก็สิไปถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งอยู่คือกันนะครับพี่น้องผมติดตามเบิ่งวิถีอีสานกับครูโคกเนาะพี่น้องผม นะครับเสียดายครับในช่วงนี้ ปี2567นี่ ลำบากทุกแนวครับ บ่ว่าที่เป็นเรื่องเงินตราภาวะหนี้สิน นะครับราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำบ่เคยมีมาก่อนในรอบ จักปีละ20ปีนะครับ บักนาวนี่ลูกละ7 บาทเข้าไปแล้วครับมะนาวนี่นะครับลูกละ7 บาทนะ แต่ว่าราคามันบ่ขึ้นเด้ครับพี่น้องผมราคามันก็ยังบาท20 สตางค์บาท10 สตางค์อยู่คือเก่าราคาเขาก็ ต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะครับพี่น้องผมโอ้ นะครับทางด้านเศรษฐกิจก็เงินก็ฝืดเคือง ดังนั้นนะครับสำหรับผู้ที่มักสิงโอนไวให้คำนึงถึงจุดนี้นำเลยเด้อครับยามบ่มีนี่อันตรายแท้เด้อคนเฮาก็ได้ยามบ่มียามทุกข์นะครับ แต่จักสิหันหน้าเพิงไผเด้นะครับ คันยามมีก็ปานว่าสิบ่เคยทุกข์นะครับจักเทื่อปานว่าสิบ่เคย พ้อความยากความลำบากจักเทื่อแต่ว่าตอนบ่มีนี่โอ้พี่น้องเอ้ยอันตรายอยู่คือกันนะ ให้ ระมัดระวังให้ประหยัดอดออมกันเข้าไว้นะครับแต่ทางรัฐบาลเพิ่นก็มีแต่ว่าอยู่กันมา9 ปี9 เดือน 10 เดือนแล้วก็ยังบ่กระเตื้องอิหยังขึ้น ผลงานจักสิเอาหยังไปวัดกันล่ะครับนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ได้นะครับนี่คือสภาวะประเทศไทยนะบ่แม่นที่ร่ำรวยเสมอไป ดีใจกับหนุ่มนอกหลายคนนะครับที่ติดต่อไปยัง รักข้ามโขงสาวลาวเปิดใจ นะครับก็ ให้สมหวังทุกผู้คนเด้อผู้อยู่เมืองนอกก็ได้ติดต่อสาวลาวไปแล้วก็ได้นะ แต่ว่าขนาดอยู่ประเทศไทยอยู่จ่อๆกันอยู่ก็บ่มีโอกาสได้เห็นหน้ากันนะครับแม่นสิโอนแม่นสิซอยสิเหลือ support ตำใดก็ตามนะ แล้วก็ คือว่านั่นแหละนะครับโดยเฉพาะเตือนหนุ่มสูงวัยไทยนะครับซึ่งเป็นโสดทั้งหลาย มีความ เปรียวเปล่าว่าเวนะอยากจะหาคู่ครองอยากจะหาคู่ล่มท่านก็มีอยู่ดอกคู่ล่มก็ได้แต่ว่าความจริงใจก็จะพึ่งไป 100% นะ เงินทองนี่ให้เก็บกำเอาไว้นะครับ อย่าติดตำ น้ำพริกละลายแม่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ยอันตรายเหลือเกินช่วงนี้นะนี่คือสภาพสังคมของประเทศไทยครับ แล้วก็ขอบอกไปถึง นะ ทั้ง ผู้สาวทั้งฝั่งสปป.ลาวนะครับรักข้ามโขงจักเล็กจักน้อยนะครับ รู้สึกว่าครูโคกที่ติดตามพฤติกรรมนะติดตาม นะความรักที่เกิดขึ้นระหว่างสองฝั่งโขง หนุ่มไทยกับสาวลาวมาพอสมควร นะครับ ปรากฏว่านะหาความซื่อสัตย์ต่อกันกับแบบเดียวกับประเทศไทยครับแม้นสิไปเอาเมียอยู่ไสก็ตาม บ่ว่าที่อยู่ในประเทศไทยเด้อหนุ่มสวไทยเอ่ยบ่ว่าที่อยู่ในประเทศไทยหรือสปป.ลาว นะไปจักมือนึงถ้าบ่เข้าใจกันมันก็ต้องมีการรักร้าว รักร้าวรักพังเตียงหักนะครับพี่น้องผม บ่สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนไปก็อย่าเพิ่งไปโจมตีกัน ตัวอย่างนะครับพี่น้องผมนะครูโคกเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับติดตามความเคลื่อนไหวของสายัณห์วันรุ่งนะครับซึ่งเพิ่นมี เมียนะครับเป็นคนสปป.ลาวนะครับอยู่กันมา 7-8 ปี สุดท้ายนะครับ จาก ละหองละแหงแล้วก็ จากกันที่ป๋ากันนะครับ ออกหนีจากกันไป 3-4 เทื่อเทื่อที่4นี่ก็มิดจ่อยไปเอาผัวใหม่ไปเลยนะครับ แต่ขนาดอยู่นำกัน 7-8 ปีสายัณห์วันรุ่งนะครับซึ่งเป็นนักร้อง ที่มีผลงานเพลงนะครับที่โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยเมื่อ10 ปีก่อนนะครับ คือเพลงอย่างก่อสายเดียวสายศิลป์นะครับพี่น้องผมเป็นนักร้อง เพิ่นก็ได้เมียอยู่ลาวเมียเป็นคนประเทศลาวมาอยู่นำกัน 7-8 ปีสุดท้ายแล้วก็ต้อง หย่าร้างห่างป๋ากันไปนะครับนะ อันนี้ก็ บ่ว่าแต่ประเทศไทยหรือสปป.ลาวอยู่กันมา 7-8 ปี 10 ปีก็แล้วแต่ถ้าจิตใจบ่ตั้งต่อ ถ้าหัวใจ ยังบ่หยุด ในการไขว่คว้าหาความรักนะครับมันก็ต้องมีการผิดหวังไปข้างหนึ่งแล้วก็มีการเลิกล่ากันไปนะครับ สำหรับผู้ที่มีจิตตั้งต่อว่าที่สร้างสานำพาครอบครัวอีดีมันก็อยู่นำกันได้นะครับนักนิดเบาน้อยก็ อดออมกันไปนะครับพี่น้องผมบ่ว่าที่หนุ่มไทยหรือลาวก็ตามนะครับมันสิเป็นเช่นนี้ แต่ว่าสถิติการหย่าร้างในช่วงนี้นะครับพี่น้องสปป.ลาวนี่สิมีสถิติการหย่าร้างสูงนะครับ มีแม่ฮ้างนางไม้นี่ หลายนะครับ เนื่องจากว่า บางคนก็แต่งงานแต่อายุยังน้อยหลงระเริงในความรักนะครับหลงระเริงในความเป็นตอนซ่อนของวัยรุ่นนะครับเขาก็มักกันฮักกัน สุดท้ายแล้วก็ ร่วม กันแต่งงานหรือสู่ขอหรือมีการ ก่อนที่มีพิธีแต่งก็มีการเสียเนื้อเสียตัวไปก่อนจังซี่นะพี่น้องผมนะก็บ่ว่าประเทศใดก็เป็นคือกันนั่นแหละผลสุดท้าย ลงท้ายก็คืออกหัก นะครับ บางคู่ก็สมหวังตลอดไป อยู่กินกันไป ก็ดีใจนำนะครับสำหรับผู้ที่ห่างป๋าก็อย่าเพิ่งท้อแท้ถ้าต้องการที่มีรักแท้ ไปในอนาคตก็เปิดใจไปครับพี่น้องผมอาจจะ บ่ได้คัดค้าน ช่อง สาวลาวเปิดใจหรอกครับให้มันเฮ็ดต่อไปนะเป็น ความงาม ให้พี่น้องป้องปายทั้งโลกได้ชมความงามของ ผู้สาวสปป.ลาว แล้วเพิ่นก็สิพิจารณาติดตามค้นคว้าหาเฟซหาไลน์แล้วก็ติดต่อกันไปเอง ความสมหวังหรือผิดหวังเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับพี่น้องผมบ่ได้เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ <laughs> แต่ดอกว่า นะ ติดใจเบิ่งใจกันไปนะครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาพอไปกันรอดพอกอดกันหุ่มก็โอเคนะครับนะก็ว่ากันไปแต่ว่าอย่าไปหลอกไปลวงได้ล่ะ คบกัน7สาย8สายคบกัน7คน8คน บอกกับสายใดก็ว่าฮักเจ้าผู้เดียวนั่นละอ้ายเพิ่นว่าฮักเด้เพิ่นว่าซั่นฮักรักนะจุ๊บจุ๊บผู้ใดเด้ผู้ลงคนก็ได้หวานนะผลสุดท้ายก็ บ่เป็นไปตามนั่นนะครับฝ่ายหนุ่มสวไทยหรือหนุ่มบ่สวก็ตามนะจับได้ทีหลังว่าเพิ่นคบซ้อน นะก็ตีโตออกห่างก็สิว่าบ่าวไทยตั๋วก็บ่แม่นนะครับนะก็เบิ่ง หนังหน้าเจ้าของนำว่าเจ้าของเฮ็ดถูกตามที่ต้องการบ่นะตามที่ผู้ชายเขาต้องการบ่นะครับเขาก็ต้องการเป็นพระเอกในหัวใจ ของเธอนั่นแหละแต่ว่าเธอเพิ่น เอาฉันไปเป็นที่สำรองเลยสินะมันก็ต้อง รักร่างล่างล่ากันไปนะครับอย่าว่ากันก็แล้วกันเนาะพี่น้องผมเนาะ สำหรับช่วงนี้นะครับภัยทางโซเชียลนี่มาแรงเหลือเกินบ่ว่าที่เป็นการพนันออนไลน์บ่ว่าที่เป็นพวก call center บ่ว่าที่เป็นยาเสพติด ในรูปแบบแฝงเข้ามานะครับ ก็ให้พี่น้องระมัดระวังในการเสพ ข่าวสารจาก โลกโซเชียลนะครับมันอาจจะทำลายท่านจากมือใดมือหนึ่งให้ระมัดระวังดีๆก็แล้วกันสายที่บ่เคยรับก็อย่าเพิ่งไป รับไว้เลยเด้อนะพี่น้องผมนะ ช่วงนี้ นะครูโคที่เปรียบเทียบเรื่องการ ภัยแห่งความมั่นคงของแต่ละประเทศนะครับฝากท้ายคลิปนี้ว่า นะ เป็นอย่างยาเสพติดในประเทศไทยคือบ่ลดน้อยถอยลงยังมีมากอยู่คือเก่า พี่น้องครับ อย่าลืมว่าตอนนี้นะครับ อยู่ทั้ง รัฐว่านะครับของ ไอ้ประเทศพม่านะครับนะที่ติดกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่มื้อนี้ไหลลงมา แล้วก็ติดกับสปป.ลาวพร้อมนะครับแถวนี้เป็นเขตปกครองพิเศษซึ่งเซาดินแดนจากประเทศพม่าบ้างประเทศลาวบ้างนะครับ ตั้งเป็นบ่อนคาสิโนตั้งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกมีสแกมเมอร์หลายๆเจ้านะครับนะไปบริหารเป็นทุนจีนสีเทาครับนะบ่ต่ำกว่าเขา มีการสืบสวนเสาะหาเกี่ยวความมั่นคงของประเทศนี่ครับ มีบ่ต่ำกว่าประเทศจีนนี่มีประชากรอยู่ 1,400 ล้านคนมีบ่ต่ำกว่า20 ล้านคนครับที่แฝงตัวเข้ามาทำธุรกิจสีเทาทำธุรกิจผิดกฎหมายอยู่แถวแถบประเทศ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ่ว่าที่เป็น เวียดนาม ลาว พม่า กัมพูชามาเลเซียนะครับพี่น้องผมประเทศไทยนะครับแถวนี้ ลุกล้ำเข้ามานะครับ โดยการเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเพิ่นแฮงไปเอื้ออำนวยความสะดวกสบายให้เขาสำเร็จครับ ออกกฎหมายสามารถซื้อคอนโดมิเนียมก็คือที่พักอาศัยเป็นตึกสูงนะครับนะ สามารถเป็นเจ้าของได้แต่บ่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินนะครับ นะถ้าเช่าน่ะได้ครับนะเดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็ให้ บริษัทต่างชาติเนี่ยมาเช่าที่ดินอยู่ในประเทศไทยทำโครงการใหญ่ๆอยู่แถวภาคตะวันออกนะครับเขตอุตสาหกรรมเช่าได้99ปีนะครับที่แรกสัญญา50ปีมันเบิดลงไปแล้วก็ต่ออีก49ปีก็เป็น99ปีแล้วครับพี่น้องผม เนี่ยจังซี่เป็นต้นนะครับเขาจะเอาพื้นดินดินแดนหรือเขามาพักผ้าอาศัยแล้วก็ทำเป็น แก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นภัยแห่งความมั่นคงแต่ว่ารัฐบาลไทยฮู้อยู่เต็มตัวเต็มอกนะครับก็ยังไปอนุญาตให้เขาเป็นเจ้าของได้และก็สามารถเขามาตั้งเป็นเครือข่ายได้อยู่นะครับ พี่น้องครับ อันนี้ว่าความจริงเป็นอย่างยาเสพติดคือยังมีอยู่กันย้อนว่า เปรียบเทียบที่ครับยาบ้านี่ พลเมืองไทยมีปัจจุบันนี่65 ล้าน 4 แสนคนนะครับปีหน้านี่ถ้าพลเมืองบ่ เพิ่มนะครับคนไทยบ่กล้ามีลูกนะครับเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจเนี่ย มันบ่ดีนะครับมันบ่ดี และบ่ผู้ใดกล้าที่มีลูกนะเพราะถ้ามีลูกแล้วความรับผิดชอบก็สิเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูง นะประชากรประเทศไทยเลยลดครับปีหน้าอาจจะเหลืออยู่ประมาณ65ล้านเต็ม พี่น้องครับ ภายใน65ล้านนี่20ล้านนึงน่ะนะเสพยาเสพติดเด้อนะเสพยาเสพติดแพร่ระบาดกันไปทั่วโดยเฉพาะประเภทยาบ้า นะครับและโดยเฉพาะในกลุ่มวัยทำงานและกลุ่มวัยรุ่นเสพยาบ้ากันหมมนืด นะครับ คิดง่ายๆอย่างซี่ครับ มื้อหนึ่งคน20ล้านคนเนี่ยครับ เสพยาเสพติดมื้อละเม็ด ถ้าเม็ดละบาท ถ้า1เม็ดเม็ดละบาทนะครับ มื้อหนึ่ง สิได้เงินอยู่20ล้านบาทครับสำหรับผู้จำหน่ายนะครับสำหรับผู้จำหน่ายผู้ที่นำเข้าผู้ที่ค้าขายเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าเหล่านี้ ถ้าเป็นยาไอ ยาเค แพงสิแพงเข้าไปกว่านี้ครับพี่น้องผมเฮโรอีนจังซี่นะครับแพงกว่านี้อีกอันนี้คิดเฉพาะเม็ดละ1บาทเท่านั้นนะครับเฉพาะยาบ้านี่มีรายได้มื้อละ20ล้านบาทนะครับ แต่มันบ่แม่นเขาเสพมื้อละเม็ดเม็ดละบาทได้ครับบาทมื้อนึงก็เสพอย่างหน่อยก็คือ3เม็ดถึง4เม็ดนะครับ4เม็ด 4เม็ด แล้วมันว่าเม็ดละบาทบาทนี่นะครับ4เม็ดก็ สมมุติเม็ดละ20บาทนะครับเม็ดละ20บาท4เม็ด เนี่ย มื้อนึงต้องใช้เงินไป80บาท80บาท2ล้าน มันสิเป็นยังเท่าไหร่ล่ะครับอ๋อ20ล้านมันสิเป็นยังไงล่ะครับ 160 ล้านบาทต่อมื้อครับนั่นคือรายได้ดังนั้น บ่ว่าที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ตามแหล่งการพนันผิดกฎหมายก็ตาม เขาเฮ็ดขึ้นมานี่เขาก็ส่งส่วยครับ ส่งส่วยนี่เงินมันจำนวนหลายนะครับเจ้าหน้าที่ข้าราชการหรือ ผู้มีอำนาจในการดูแลประเทศนะครับ โอกาสนี้เป็นโอกาสของเขานะครับในการที่รับส่วย ก็เห็นได้จากนะครับมีคดีต่างๆเกิดขึ้นเพราะว่าที่เป็นทางคดีของ ผู้ที่มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยรักษาความสงบรักษากฎหมาย นะครับระดับสูงๆยังโดนคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินเกี่ยวกับเรื่องจังซี่แหละครับ มันก็แสดงให้เห็นเลยว่าประเทศไทยมีจริงนะครับมีจริงในการที่บ่ปราบปรามนะครับเพราะว่าผลประโยชน์มันมากมายเหลือเกินนะครับตายย้อนน้ำเงินนะครับก็มี นะครับบางหน่วยงานบางข้าราชการบางส่วนนะครับ ก็อาศัยฉกฉวยโดยเฉพาะผู้มีอำนาจในช่วงนี้เป็นอย่างการปราบปรามยาเสพติดจึงเฮ็ดได้ยากเพราะว่าผลประโยชน์มันสูงนะครับ นะอยู่ทั้งฝั่งลาวก็มีเจ้าเวยจังซี่นะครับครอบครองระหว่างพม่ากับลาว เป็น ดินแดนที่ผลิตยาเสพติดขนาดใหญ่นะขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เหล่านี้เป็นต้นครับอาศัยอยู่บ่ว่าที่เป็นแถวลาวแถวกัมพูชามาเลเซียพม่าและก็ไทยเองนะครับยังมีนะครับ อีกแล้วอีกแถวเมื่อยวดีนะครับ ป่าที่อยู่แถวไอ้ ต่ำลงมานะครับอยู่แถวชเวโกโก ดินแดนที่ติดกับจังหวัดตากนะครับ แม่สอดจังหวัดตากนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็คือมีหม่องซิตูเป็นผู้ ควบคุมบ่อนคาสิโนบ่อนการพนันแล้วก็ เป็น ควบคุมระบบการผลิตและส่งยาเสพติดเข้าผ่านประเทศไทย นะครับ มีผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ถ้าสิสกัดกันอย่างจริงจังปราบปรามอย่างจริงจังมันก็ไปรอดครับเฮ็ดได้แต่ว่าผลประโยชน์มันมากมายเหลือเกินอ้าวนี่แหละพี่น้องผม คิดเบื้องไล่ได้เท่านี้แหละนะครับต่อมือเด้ครับที่ครูโคกเว้านี่ มันก็ทำให้การปราบปรามเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับทุกมื้อนี้ โดยเฉพาะกฎหมายที่ออกมา5 เม็ด ถือว่าเป็นผู้เสพ ตำรวจบ่กล้าไปจับตำรวจบ่กล้าเข้ามาทุกน้ำคน น้ำคว้าน้ำ หาจับกลุ่มในเขตพื้นที่ต่างๆคือเก่าล่ะครับเดี๋ยวนี้ก็ได้นะครับบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดนะครับรู้สึกว่าสิบ่มีการจับการกุมผู้ค้าก็ค้าไปนะครับผู้เสพก็เสพไปเรื่อยๆผู้เป็นบ้าเป็นหลอนก็เป็นไปบ่มีมือหยุดผลสุดท้ายก็ทำลายตนเองและครอบครัว นะครับ จักมันครอบครัวไหนที่ได้รับผลกระทบนะมันเสพมาแล้วมันหลอนเด้ครับ ถ้าหลอนก็มาก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ นะครับทำลายผู้อื่นสังคมเป็นพิษเป็นภัยล่ะครับที่นี่บ้านนี้ รัฐบาลยังบ่มีผลงานด้านนี้เลยครับ ประกาศไปแล้วก็เท่ากับบ่มีความหมายนะครับ ขนาดทางด้านเศรษฐกิจก็บ่ฟื้นโตนะ หุ้นนะครับ ดัชนีหุ้นก็ร่วงวูบลงไปติดแดงนะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ บ่มีมื้อที่ฟู นี่คือสภาพประเทศไทยที่กำลังผจญอยู่ในความทุกข์ยากลำบากในช่วงนี้ เอากำลังใจซอยกันทุกผู้คนนะครับ เป็นจั่งใดคนไทยก็ต้องซอยเหลือเกื้อหนุนกันนะครับ นะ ก็ซอยเหลือเกื้อหนุนกันไปนะครับ สิ่งใดประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ อย่าสิอวดร่ำอวดรวย ถ้าผู้ใดเห็นทำตัวเป็นไฮโซช่วงนี้ แย่เลยเด้อครับ สิบอกให้ครับ เศรษฐกิจมันบ่ดี ค้าขายหงายมืออีหยังก็บ่คล่องบ่แคล่วคือเก่าล่ะครับ มีสลึงก็พึงบรรจบให้ครบบาทนะครับ คือมีหน่อยก็ใส่หน่อยนะ เก็บหอมรอมริบไว้พร้อมนะ มาเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่องครูโคกครับพี่น้องผม สำหรับมื้อนี้ก็สิอำลาพาจากไปก่อนนะครับ นะ เอาไว้คลิปต่อไปนะครับ มื้ออื่นติดภารกิจบ่ฮู้สิลงคลิปได้หรือบ่นะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกหม่องบ่อนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์ดีๆกับครูโคกมานะครับ แล้วก็กดติดตาม บอกหมู่แชร์ต่อกันต่อๆ ไปนำพี่น้องผม เพื่อจะได้ฮู้ข่าวสารความเป็นไปของประเทศไทยนะครับ อย่าเตือนกันนะครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกหม่องบ่อนอีกเทื่อหนึ่ง สวัสดีครับ